นั่นอะไร เฮ้ย
พี่ชานวิ่งไปพี่ชานวิ่งไป
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยใครอะ ใครอะใครมายิงเราอะ
นี่ไง เอามันไปไหนแล้ว เฮ้ยถ้าเรายิงมันมันยิงเราด้วยฮะ ปาระเบิดใส่เราด้วย
แล้วไปยิงมันทำไมอะ
ก็ไม่รู้ลองดู
มันพระเอกนะ
เอาไปละพระเอกเราต้องฆ่าเราเป็นตัวโกง โอ้โห
โอ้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 ซอมบี้
ออกกันมาเยอะเลยเหมือนนัดกันไว้เฮ้ยเอ้านี่มันแฟดเอ้ากดผิด เอ้าไหนๆก็มีเยอะอา
ตายกันในดง
บึมบึมบึม โอ้โหแต่ว่าไม่โดนใครเลย เอาโดนไหม ไอ้บิ๊กอยู่ไหนอะ
ก็ยิงช่วยพี่ชานไปตั้งหลายตัว
ไหนนี่ไงโอ้โหแล้วมาอยู่อะไรพื้นที่จะว่างเลย นี่ลุยอยู่คนเดียว
อยู่เฉยอยู่เฉย บึ้ม
เอา แล้วอยู่เฉยทำไม เอ้ยเอ้ยแล้วมันติดตัวฉันนี่หว่า
ติดตัวซอมบี้
อ๋อ มามาเข้ามาลูกมันจะได้เปิดประตูได้ ต้องรอผู้เล่นให้ครบ
กลับไปเอาปืนก่อนได้ไหมล่ะ
เออกลับไปเอาก่อนมา
ไม่ต้องเอาแล้วมาเปิดเลย
เอาแล้วบิ๊กจะมีปืนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปเก็บหา
อ้าวเปิดอ้าวไม่ทันแล้วบิ๊กเปิดไปแล้วโอ้โห
นี่ไง เฮ้ยลืมไปว่ามีลิกเกอร์
กลับไปเก็บก่อนก็ได้ถ้างั้นนะ
ไม่เป็นไรผมเป็นใคร
เอออ่าเทพเทพ
บิ๊กแห่งสองพี่น้องหมูอ้วนนะ แต่ไปยิงมันสิ
ยิงเลยยิงมันยิงมันพระเอกเหรอพระเอกเหรอหลอกเป็นเราเหรอ มันบอกไม่ให้ยิงมันนะ
เหมือนจะเป็นคนเหล็ก
เออมันยิงไม่ตายเหรอ
อาโนชวาสเนเกอร์
อุ้ย ว้า มาจากไหนวะเนี่ย
ไปอ่านไม่โดน
เอามัน ทืบมันก็ทืบมันจะทืบมันเตะมันเตะมันเข้าไป นะในที่สุดก็กระสุนหมดเหลือปืนสั้นอย่างเดียวแล้วเดือดร้อนเลยทีนี้ อ้ว
โอ้
ระเบิดเลย เฮ้ยมีระเบิดมา
ลูกหมดไหมล่ะโอ้
เฮ้ยบิ๊กโดนยิงเหรอไอ้นี่ผมช่วย
ลูกหมดแหละไม่เป็นไรผมถึก เราจะมาเก็บปืน
โอ้ยยิงมันไม่ตายอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ อ้ว อ่าปืนธรรมดาก็ฆ่ามันได้ครับ อุ้ยบนหัวเราเลย ว้า
โอ๊ะ
จะเยอะไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
แล้วคุณจะหนีไปไหน
โอ้ยโอ้ยจะเยอะจะเยอะโอ้ย Licker ตัวเดียวก็แย่แล้ว นี่มาเป็นสิบเลย ห้อยห้อยห้อยโอ้ยตุ๊กแกตุ๊กแกห้อยหัว
แต่ผมมาคิดคิดดูแล้วนะ Licker ภาคนี้นี่มันฆ่าง่ายดีนะ
เออมันก็
ลองไปลองเล่นภาคของคีดาซิลดูนะ
เออฆ่ายาก
โอ้กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวนี่นะแบบต้องไปปิด
แต่มันน้อยอะมันน้อยอะ
ต้องไปปิดประตูมั่งแหละอะไรมั่งแห้ละ
มาแล วไปไปไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มา
เกิดอะไรขึ้น
เปิดก่อนนะ
นี่นี่มาระเบิดนี่มาระเบิดอยู่เฉย
ไหนอ่าระเบิด
ผมบอกว่าไปก็ไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันนะไอ้นี่ก็ชอบปลาติดเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันนี้มาเอาเดี๋ยวเออไปเดี๋ยวเออเออ
เอาไปเลยไปเลยไปเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมดแล้ว
เอาเดี๋ยวไปเอ้ามันไม่เป็นไรวะ
คุณเล่นระดับอะไรล่ะ
เออ ไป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 
Plan B. We finish the job, we'll sort it out later.
นี่ไงกระโดดลงมาเลยโอ้ยโอ้ยบ้าปลาใส่พวกเดียวกันทำไมอ่ะ
มันไส้เป็นงานส่วนตัว
ไป ใครยิงเราอีกแล้ว
มันมีพวก sniper ด้วย
ยิงมันสิ โอ้
ใครปาระเบิดมาเหร้อ
โอ ย ช่วยฉันด้วยไหนจะซอมบี้ไหนจะทหารโอ้โห
เฮ้ยพี่ชานพี่ชานอยู่ไหนอะกลับมากลับมาสเปนให้
ทุกอย่าง อาชีเนี่ยขอบใจมาก นำเลย โอ้โห
อุ้ยมันมีซอมบี้ข้างด้วยแหละ
นี่ไงนี่ไงซอมบี้แดงเหรอ นี่
โหเลือดกระเด็นมาติดหน้าจอผมเลย
เอออยู่ใกล้ๆมัน
เราจะวิ่งเข้าชาร์จแล้ว วิ่งเข้าหาลูกปืนอ้าวใครยิงวะ
ไม่รู้
โอ้ยซอมบี้โอ้
อุ้ย นี่เนี่ยเท่ๆเว้ย
เฮ้ยปืนไรเฟิลหายไปไหน
อุ้ยนี่ไงอยู่ที่ชั้นเนี่ยเต็มกระบาลขึ้นเลยไปไข้เลือดออกอยู่เนี่ย น่าจะแดงเลย โอ้ยไข้เลือดออกแล้ว อะไร Incoming โอ้โหปืนธรรมดาครับนี่นะสิงปืนธรรมดาครับ ยิงกันจอๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ตายสงสัยเป็นคนเหล็กกันหมดเลยวะ อ่า สมุนไพรไฮเวิร์บ
เห็นชื่นใจ เอ
ถ้าเรามาตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็อ่ะยังไม่ได้เก็บปืนเลยอ่ะ
อ้าว อ๋อเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องตายแล้วว่ะ hunter
ยังไม่ได้เก็บปืนเลยอ่ะมาเป็นเครื่องบินเลยเห็นไหม้
โอ มันมาเป็นโค้กกระป๋องแคนเลย
ผมเคยนะวิ่งวิ่งวิ่งไปนะโดนแคปซูล hunter จะทับตาย
เออเอ้ยระวังระวังมันโดนมันโยนหล่นลงมาแล้วครับ
บึ้ม ผมหนักมากเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้เชิต
แหมยัง
เอาพี่ก็แย่แล้วนะ
Dropping M A one twenty-one.
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นว้าย hunter กระสุนก็ไม่มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้โอ้ช่วยฉันด้วยเออมีใครจะบ้าง เอ้ยฝ่ามาแล้วแล้ววิ่ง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 หาเพื่อน
เฮ้ยอย่าลากมันมาสิ
เอา
ผมปืนไรเฟิลนะ
มันต้องช่วยกันไม่ใช่เหรอ
ผมปืนไรเฟิล
โอ้ยโอ้ยไอ้
โอ๊ะ
hunter นี่มันจะโหดไปไหนเลย เอาบทไปกิน ยิงที่ขากับแขนมัน
อ๋อ
โอ้ตายแล้วเห็นไหม อุ้ยมันโดดมันเร็วมากนะ เอาเว้ยไอตัวข้างๆนี่ก็มีอุ้ยยิงไม่โดนแล้วชักลนเริ่มยิงไม่โดน
อย่าลนสิ
โอ้
hunter แพ้ไฟ ปาระเบิดไฟ
จะไปแต่พี่จะตายแล้ว ขอพยาบาลให้ฉันหน่อย โอ้เอาจะโดดทำไมในกดผิด โอ้ โอ้มันมาพร้อมกับไฟ ตูตายเลย บิ๊กช่วยเราก่อนดีมากวิ่งมาแล้ววิ่งอย่างนั้นแหละแทงมัน เฮ้ยฆ่ามันก่อนก็ได้บิ๊กเออโดนตบ
ไม่เอา
ขอบใจนายมาก ยิงขามัน โอ้โยนยิงตาปลาตาย เอาก่อนเราจะช่วยใคร เออมาช่วย
ก็ผมมาปืน
เอาเหรอ
ผมไม่ได้ช่วยมาหรอก
ไม่เป็นไรก็มันเกิดใหม่ก็จะได้ปืนใหม่ ไปทางไหนอ่ะ
โอ้ย ทางไหนก็ทางนั้นแหละ
เฮ้ยอะไรอะไรข้างๆโอ้โหไอ้นี่
อะไรหรอ
โอ้ไม่ได้เตรียมกูเลยเนี่ยเอาไอ้ดู hunter อีกโอ้โห
อยู่ไหนหรอ
นี่ไงอยู่ในกล่องนี่ไงเดี๋ยว โอ้เอาเอาไอ้เดียว เอายิงมันยิงมันเออ
ตายแล้วด้วยลูกปืนของผม
โอ้แม่งจบเร็วจังอะ
เวลาเรามีน้อยครับ
โอ้แล้วเนี่ยเล่นเล่นไปแล้วก็ถูกตัดอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โหเซ็งเลย
ต้องทำใจถ้าเพื่อนๆคนใดนะครับอยากจะสัมผัสรสชาติกับเราสองคนนะครับ
ใช่ครับ
ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองครับผม
ใช่ครับเพราะเวลาเราน้อยเวลาไม่พอครับเราให้ไปพิสูจน์เอง
ใช่ เพราะว่า ตอนนี้รายการของเราก็ยังเป็นรายการเล็กๆอยู่
ใช่ครับ
กับคนเล็กๆสองคน
เล็กเล็กตรงไหนเนี่ยไม่ได้เล็กแล้วเนี่ยเรากันไม่เล็กเลย
ผมมองจะหุ่นแบบผอมเพรียว
เออเป็นไงซอมบี้เยอะไหมภาคนี้
ก็เยอะมาก
จากที่เราเล่นซีรีส์แบบว่าซีรีส์นี้มาถือว่าภาคเนี้ย
ถือว่าฉีกมันฉีกแนวออกไปเลยครับ
เป็นแนวทหารเต็มตัวเลยเดินยิงตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย
ใช่ แบบมีมีกระทืบด้วยนะ
เออผมชอบแอคชั่นตรงเนี้ยพี่ก็ชอบตรงเนี้ย
ใช่ ก่อนจะไปนะครับก็พูดถึงเรื่องเทศกาลสงกรานต์กันมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ
เออใช่
ก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอเลยนะครับก็คือแบบอยากจะให้แบบเล่นน้ำกันอย่างสุภาพ
เออใช่
แบบฮะ
ทุกวันนี้แบบว่าก็เห็นข่าวแบบว่าไปลวนลามผู้หญิงครับ
ใช่แบบ ลวนลามครับแบบพอป้ายแบบป้ายหน้า
เอออยากเป็นซอมบี้ไปกัดคอมันอยาก
มาก แหม ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อินอิน
คือ เราต้องแบบเล่นอย่างสุภาพนะครับแบบไม่แบบแบบมากจนเกินไปอ่ะ
เออแบบเนี้ยอ่ะ
อ่ะขอขอโทษนะครับ
ขอโทษครับขอโทษนะครับ
โอ้
ไม่ต้องแรงขนาดนี้โอ้
แต่ผมผมเคยนะผมเคยนะแบบเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
เออ ยังไง
อ่ะพอไปปุ๊บเฮ้เข้ามารุมแบบ
แล้วเราโดนลวนลาม
ถูกต้องครับ
โดนจับนมติ๊งอย่างเงี้ยเหรอ
พอพอลวนลามเสร็จพอลวน <laughs> พอลวนลามเสร็จครับเขาก็เอาเครื่องดื่มมาให้ดื่มแล้วก็มาแบบไปกอดกันอะไรประมาณนี้
เออ อ๋อ อ๋อ
ก็เป็นแบบผู้ชายเล่นกัน
ก็ อ๋อเล่นกันชิลชิล
ใช่ครับแต่สำหรับแบบผมก็เคยเห็นนะแบบแบบปลายปลายผู้หญิงอะ
อุ้ย
ลงลงโอ้โหตั้งแต่หัวจดปลายเท้าเลยอะแบบ
เออ มันก็น่าเกลียดไปมันก็น่าเกลียดไปสงกรานต์นี้ก็ขอให้เล่นแบบสุภาพหน่อย
ผมดูแล้วมันก็ใช่ครับ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบเล่นแบบสุภาพครับคนที่กลับภูมิลำเนานะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับก็ตอนนี้พวกเราก็หมดเวลากันแล้วครับต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับผม
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุ